สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อจะพามาตอนกิ่งฝรั่งนะคะ แบบฉบับง่ายๆนะคะ อ่า วัสดุวัต อ่า อุปกรณ์ที่ทำก็จะมีนี่นะคะ ขุยมะพร้าวผสมดินแช่น้ำหมาดๆนะคะ แล้วก็เชือกฟางมีดสำหรับควั่นนะคะ อ่า เราก็จะเอาใบออกก่อนนะ เปิด นี่นะคะ ช่อจะควั่นตรงนี้นะ ปล้องนะคะ ควั่นตรงปล้องระหว่างตานะคะ ระหว่างข้อนะ ใช้มีดนะคะ ใช้มีดที่คมหน่อยนะ แล้วก็กรีดนะคะ บางคนเขามี ที่ควั่นที่แบบว่าแกะ ลอกเปลือกตรงนี้ก็ ใช้ได้นะ มันง่ายดี นี่ช่อไม่มีก็จะใช้วิธีการลอกเปลือกสีน้ำตาลเนี่ยนะคะออก
ขั้นตอนนี้ก็ ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะถ้ามีดไม่คมนะคะ เปลือกของฝรั่งตรงนี้กิ่งฝรั่งตรงนี้ก็จะช้ำได้ แล้วก็ ขูดยากนะคะ แล้วก็ ถ้ามีดคมเกินไปนะคะ ก็จะบาดกิ่ง อาจจะทำให้กิ่งฝรั่งหักได้นะคะ ก็ค่อยๆนะคะ ใช้สมาธินิดนึงนะคะ ในการปอกเปลือก ตรงนี้นะคะ
เราจะขูดนะคะ ขูดเอาเนื้อเยื่อตรงนี้ออกให้หมดนะคะ เนื้อเยื่อตรงนี้ก็จะเป็นแบบท่อลำเลียงน้ำ แล้วก็แร่ธาตุเขานะ เราก็จะตัดท่อส่งน้ำตรงนี้นะคะ ท่อส่งน้ำส่งอาหารตรงนี้นะ
การเลือกกิ่งที่จะตอนนะคะ เราไม่ควรจะเลือกกิ่งที่แก่เกินไปนะคะ ให้เลือก กิ่งที่พอดีนะคะ ไม่แก่หรืออ่อนเกินไปนะคะ
อ่า พอขูดจนรอบแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะ หลังจากนั้นช่อก็จะเอาไอตัวว่านหางจระเข้นี่นะคะ มาทานะ ทาตรงนี้นะ รอยต่อตรงนี้นะคะ รากเขาจะออกตรงนี้นะ ช่วงบริเวณนี้นะคะ เราก็จะทาตรงนี้นะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอา มะพร้าว ดินมะพร้าวเนี่ยนะคะ มาหุ้ม ให้เป็นตุ้มแบบนี้นะคะ จังหวะนี้ให้มัดให้แน่นนะคะทุกคน เราก็จะเอา แผ่นฟอยล์นะคะห่ออีก
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ รออีก สี่สิบห้า วัน เรามาดูกันค่ะว่าจะมีรากเยอะแค่ไหนค่ะ